สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับรายการ
หวยซองเขียนมือค่ะ งวดประจำวันที่ 16 กันยายน 2564 นั่นเองค่ะ
ใช่แล้วจ้า
เดี๋ยวขอรายงานผลงวดที่แล้วก่อนนะคะ อาจารย์เงกว่ามีตัวไหนอะไรออกมาบ้างนะคะสำหรับรายงานผลงวดที่แล้วนะคะ วันที่ 1 ออกมาเป็น 114475 ส่วนรางวัลเลขท้าย 2 ตัวนะคะ ออก 79 ค่ะ โอ้เรียกว่าเลข 7 นี่มาเยอะมากจริงๆคุณผู้ชม
ใช่แล้วเป็นยังไงกันบ้างจ้างวดที่แล้วเนาะสำหรับอาจารย์เง็กและอาจารย์งอเนี่ยชุดสรุปงวดที่แล้วคือหลุดอีกแล้วจ้าก็คือเราจะไม่มีการโกงไม่มีการแบบใดๆทั้งสิ้นเนาะหลุดก็บอกหลุดจ้ารายการนี้ซื่อตรงต่อแฟนคลับทุกคน
ใช่แล้วค่ะ แต่บางคนนะคะเขาบอกว่าเขาใช้สูตรเลขเหมือนค่ะ ก็อาจจะแบบพอได้บ้าง เพราะว่าอย่างที่เราพูดกันบ่อยๆก็คือ ถ้าสมมุติว่ามีเลข 7 ให้ซื้อเลข 2 มีเลข 2 ให้ซื้อเลข 7 ซื้อเลข 6 แล้วก็อย่าลืมเลข 9 อะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือว่าถ้าเราเอาชุดสรุปไปจับ 3 ตัวเล่นๆก็ยังพอได้อยู่นะคะคุณผู้ชม เหมือนมันจะมี 4 มี 5 แล้วก็มี 4 แล้วก็มี 7 นั่นเอง ถ้าสมมติว่าจับ 3 ตัวมาได้ก็จะเป็น 475 อะไรแบบนี้นั่นเอง
ใช่คืองวดที่แล้วเนี่ยตัวเลขที่มาเป็นชุดก่อนสรุปหมดเลยก็คือ75แล้วก็79ด้วยแล้วก็ที่สำคัญคือมาเป็นชุดหวยซองแจกท้ายรายการใครเนี่ยที่ได้ดูตั้งแต่ต้นจนจบรับรองว่าได้โชคกลับไปอย่างแน่นอนจ้า
และที่สำคัญนะคะอาจารย์เงกงวดที่แล้วนะคะ บอกเลยว่าเฉพาะแค่ตรงที่เปิดหวยซองท้ายรายการนะคะ มีคนดูเกือบแสนวิวเลยนะ ก็คิดว่าจะต้องมีหลายคนแหละที่ได้โชคกันไปบ้างเนาะ
ใช่แล้วมาไล่ดูกันเลยดีกว่าซองแรกงวดที่แล้วเนี่ยของเราก็คือดวงเศรษฐีเงินไหลมาซองเนี้ยหลุดไปเพราะว่าเขาไปเน้น2แต่ที่เข้าหนักๆมาเน้นๆก็คือสูตรอาจารย์พันทิพย์อันเนี้ยเราบอกตลอดเลยว่าชอบมากมาบ่อยแล้วก็มาจริงๆเลยบนล่างเลยก็คือ79แล้วก็75จ้า
ใช่แล้วค่ะ แต่เด่นโชคนะคะ ซองนี้เกือบแตก 3 ตัว แต่ว่าหลุดไปนิดหน่อยสำหรับใครที่เอาไปตัดเล่น 2 ตัวก็น่าจะพอได้อยู่อย่าง 79 อย่างนี้นะคะ ส่วนใครสายวิ่งเขาบอกว่าให้เด่น 4 อันนี้ก็มาในหลักร้อยบนเด้อ ถือว่าไม่ผิดหวังกับซองนี้ที่แบบหลายๆคนขอมาอย่างเด่นโชคค่ะ
ต่อกันที่ถ้ำใต้น้ำเนาะซองนี้บอกแล้วบอกอีกพูดแล้วพูดอีกว่าชอบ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 งวดที่แล้วเนี่ยเป็นไงล่ะเด่น7จับ2ตัวก็คือ75มาตรงๆใครที่พลาดเปิดคาบซองนี้ไปก็ขอแสดงความเสียใจด้วยนะจ๊ะ
ใช่แล้วค่ะสำหรับซองใหม่นะคะ งวดที่แล้วที่เราเอามาแจกเป็นงวดแรกอย่างโหราจารย์อันนี้ให้มาเด่น 5 บนก็เข้ามาใช่ไหมแต่ว่าไซงามน่ะซองนั้นแบบหลุดไปเลย
ใช่จ้ะเอาเป็นว่าดูคลิปหวยซองเขียนมือของเราแล้วเนี่ยยังไงก็ต้องดูตั้งแต่ต้นจนจบนะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับทีมงานขอแค่ยอดวิวยอดแชร์เท่านั้นก็คือไม่มีการเสียเงินหรือว่าอะไรใดๆทั้งสิ้นเลยก็คือเราทำด้วยใจแล้วก็แบบขอรบกวนเป็นยอดแชร์ยอดวิวเพื่อเป็นเสริมกำลังใจให้กับแอดมินแล้วก็ทีมงานของเรานะจ๊ะ
ใช่แล้วค่ะต้องบอกเลยว่าหลังๆมานี้นะคะพอแฟนๆรายการได้โชคได้ลาภมานะคะก็ชอบทักมาขอเลขบัญชีบอกว่าอยากโอนเงินสนับสนุนให้กับอาจารย์แล้วก็คนที่เขาติดตามกันนะคะ
ใช่เลยอันนี้ก็คือเราต้องย้ำเลยนะว่าทางเราเนี่ยไม่มีนโยบายให้ทุกท่านโอนเงินเข้ามานะหากมีใครไปคอมเมนต์ส่งเลขบัญชีให้คิดไปก่อนเลยว่าเป็นมิจฉาชีพอย่างแน่นอนจ้ะ
ใช่แล้วค่ะแล้วงวดนี้นะคะพิเศษอาจารย์รักมีวัตถุมงคลมาแจกด้วยนะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อปากแดงอุ้ยสวยมากเลยงานละเอียดนะคะพุทธคุณก็อย่างที่เรารู้ๆกันนะคะนั่นก็คือเรื่องของการเสริมโชคลาภและก็เงินทองนั่นเองค่ะ
ใช่แล้วกติกาเนี่ยก็ง่ายๆก็คือแค่แชร์คลิปอาจารย์ลักษณ์เลขเด็ดของงวดประจำวันที่ 16 กันยายนเสร็จแล้วเนี่ยก็เอาโพสต์ของเราที่มีการแชร์แล้วเนี่ยแคปภาพเนาะแล้วก็ไปแปะที่เพจซีมีแค่1รางวัลเท่านั้นนะ
ใช่แล้วค่ะดังนั้นนะคะหากดูรายการของเราแล้วก็อย่าลืมกดถูกใจกดแชร์รายการของเราด้วยนะคะเพราะว่าทุกยอดแชร์ยอดวิวนั้นนะคะจะเป็นการต่อทุนต่อโชคลาภให้กับทุกคนย้ำเสมอนะคะว่าหวยซองที่เราได้มานั้นราคาไม่ใช่ถูกๆแล้วก็ไม่ได้มาฟรีด้วยนะคะก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ทุกรายการของเราเลยค่ะ
ใช่แล้วจ้า
เรามาที่หน้าจอของเรากันบ้างค่ะอาจารย์เงกว่างวดนี้นะคะแบบมีเลขเด่นเลขดังเลขไหนที่น่าสนใจเข้ามาบ้างค่ะ
สำหรับหวยซองเขียนมือของเราเนาะงวดประจำวันที่ 16 กันยายนเลขที่เข้ามางวดนี้นะจ๊ะก็จะมีเลข2เลข3เลข5เลข6เลข8แล้วก็เลข9 2ก็จะมี29 27 25 26 21 23 28แล้วก็20จ้า
ค่ะส่วนเลข3นะคะก็จะมี30 39 38 36 37 32 35ค่ะ
5ก็จะมี58 59 56 51 53 54 52 57แล้วก็50จ้า
6มี63 64 68 69 61 65แล้วก็67ค่ะ
8ก็จะมี85 80 86 82 89 84 83จ้า
ค่ะส่วน9นะคะมี93 92 91 97 98 94และก็90นั่นเองค่ะ อันนี้นะคะเดี๋ยวเรามาลองจับคู่เหมือนกันดีกว่าว่ามีเลขไหนนะคะที่สามารถจับคู่มีเลขที่เหมือนกันคล้ายๆกันบ้างค่ะไปกันเลย
โอเคไปกันเลย
นี่นะคะ เลขคู่เหมือนของเรามาแล้ว งวดนี้นะคะ อาจารย์ง้อให้มาเป็นเลข6นะคะ เด่น เพราะว่าอันนี้แบบมีเยอะเลยสามารถจับคู่ได้เยอะนะคะ แล้วก็เลข8แล้วก็เลข3นั่นเองค่ะ เพราะว่าอันนี้แบบมีหลากหลายซองเลยที่เข้ามานะคะ โดยเฉพาะ63 เดี๋ยวเราไปลองดูเลขสรุปกันดีกว่าว่าสรุปออกมาแล้วจะมีเลขไหนเข้ามากันบ้างค่ะ ไปกันเลย
สำหรับชุดสรุปของเรางวดนี้เลขที่เข้ามาก็จะมีเลข3เลข6แล้วก็เลข8นะจ๊ะ3ก็จะมี39 32 35แล้วก็30 6ก็จะมี65 63 64 69แล้วก็67 8ก็จะมี85 86 82 84แล้วก็83จ้า
3นี่ก็คือเข้าเยอะเข้ากับทุกตัวเลย มี3ของตัวเองแล้วก็ยังไป3ไปจับคู่กับเลข6เลข8อะไรอย่างนี้ด้วยนะคะ แล้วก็เลข5นี่ก็น่าสนใจอยู่นะคะ เพราะว่าก็แอบเข้ามาอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูที่ซองกันดีกว่าค่ะ อาจารย์เงกว่าในซองที่เขาให้มาที่แบบแยกออกมาเลยจริงๆแล้วมีเลขไหนกันที่น่าสนใจกันบ้าง
ใช่แล้วจ้าแต่ก่อนที่เราจะไปเปิดซองกันเนาะก็คือขอย้ำนิดนึงว่ารายการของเราเนี่ยเป็นเพียงแค่การวางแนวทางตัวเลขให้กับผู้ที่ชอบเสี่ยงโชคเท่านั้นนะจ๊ะศัพท์ที่จะพูดต่อไปนี้บนล่างวิ่งรูดโต๊ดเนี่ยเป็นเพียงคำศัพท์ที่ทำให้คนดูเนี่ยเข้าใจกันง่ายๆเท่านั้นเนาะจะซื้อจะเสี่ยงก็สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลกันเท่านั้นด้วยนะจ๊ะ
ใช่ค่ะ แล้วก็ถึงช่วงแจกหวยซองท้ายรายการของเรานะคะ งวดนี้บอกเลยว่าไม่ได้แจก5ซองอีกแล้ว เพราะว่าอยากให้ตามกันให้ครบกับซองที่เราแบบคัดมา เพราะว่าถ้าตัดออกแล้วมันเข้าเนี่ย โอ้ยมันน่าเสียดายด้วยคุณผู้ชม
แล้วก็ขอย้ำอีกครั้งก็คืองวดนี้เรามีแจกวัตถุมงคลนะจ๊ะเป็นเหรียญหลวงพ่อปากแดงจากวัดหลวงพ่อปากแดงจังหวัดนครนายกจากอาจารย์ลักษณ์เหรียญสวยนะจ๊ะเนื้องานละเอียดพุทธคุณเสริมเรื่องของการเงินโชคลาภถ้าใครอยากได้เนี่ยก็อย่าลืมกดแชร์คลิปนี้แล้วก็แคปภาพไปแปะที่เพจกันซีมีนะจ๊ะเพราะมันมีแค่1รางวัลเท่านั้นจ้า
ใช่แล้วค่ะเดี๋ยวเรามาดูซองแรกกันดีกว่าค่ะ อาจารย์เงกว่ามีเลขตัวไหนเข้าสำหรับดวงเศรษฐีของเรานะคะ เรียกได้ว่าเป็นซองประจำเจ้าที่จริงๆ เพราะว่าเราให้มาบ่อยมากจริงๆค่ะนี่เปิดออกมาเลยค่ะ งวดนี้นะคะให้มาเป็นเด่น6นะคะ นี่เลยตามที่อาจารย์ง้อได้บอกไปนะคะ จับ2ตัวเป็น63 64 68 แล้วก็69ค่ะ
มาที่ซองต่อมานะจ๊ะสำหรับซองต่อมาของเราชื่อว่าซองเงินไหลมางวดนี้เด่นบนเขาคือเป็น6เหมือนกันเนาะจับ3ตัวก็จะมี630 639งวดนี้ซื้อง่ายหน่อยเพราะว่ามาทั้ง6บนแล้วก็6ล่างเลยคุณผู้ชม
ค่ะ มาที่สูตรอาจารย์พันทิพย์กันบ้างนะคะ อันนี้แบบเป็นซองที่เข้าบ่อยมากนะคะเด่นบนให้มาเป็น38นะคะ จับ3ตัวเป็น6นั่น6มาอีกแล้ว603 693 158นะคะ ส่วนเด่นล่างให้มาเป็น 6 1 จับ 2 ตัวนะคะ มี 63 64 68 แล้วก็ 13 14 18 ค่ะ
มาที่ซองถัดมาเนาะซองนี้ชื่อว่าซองเด่นโชคนะงวดนี้สำหรับเด่นโชคเนี่ยตัวเด่นเขาให้มาก็คือ5ส่วนจับ3ตัวนี้ก็คือ9 6 5นั่นเองจ้า
ค่ะสำหรับซองต่อมานะคะถ้ำใต้น้ำงวดที่แล้วซองนี้ก็เข้าเหมือนกันนะคะ ซึ่งงวดนี้ให้มาเป็นเด่น 5 จับ 2 ตัวได้ 56 แล้วก็ 58 ค่ะ
มาที่ซองต่อไปกันบ้างสำหรับซองต่อไปชื่อว่าซองไซงาม ตามกันอย่างต่อเนื่องเลยอย่าเพิ่งทิ้งงวดนี้เขาให้มาเป็นเด่น7ส่วนจับ2ตัวเนี่ยก็คือ71แล้วก็72นั่นเองจ้า
ใช่แล้วค่ะมาที่ซองอีกซองหนึ่งนะคะ อย่างโหราจารย์นะคะ อันนี้ให้มาเป็นเด่น 9 นะคะ จับ 2 ตัวได้มาเป็น 29 นั่นเองค่ะ อย่างที่บอกนะคะ 6 เด่นงวดนี้ แต่ว่า โหราจารย์ให้มา 9 ยังไงก็อย่าลืมกลับหัวกลับท้ายนะคะ คุณผู้ชม
ใช่เพราะว่าเราเนี่ยจะย้ำกันเสมอเนาะว่าซื้อหวยไม่กลับระวังตับแตกนะจ๊ะ
ใช่แล้วค่ะ ย้ำอีกครั้งนะคะ รายการของเราเป็นแค่การวางแนวทางตัวเลขให้กับผู้ที่ชื่นชอบในการเสี่ยงโชคเท่านั้นนะคะ ทุกการเล่นมีความเสี่ยงดังนั้นควรซื้อตามกำลังทรัพย์ที่เรามีนะคะ แล้วก็ไม่สนับสนุนการพนันที่ผิดกฎหมายทุกรูปแบบนะคะ ส่วนศัพท์วิ่งล่างบนรูดโต๊ะต่างๆ นานานะคะ ก็เป็นแค่ศัพท์เป็นการพูดให้คนเข้าใจง่ายๆนั่นเอง การจะซื้ออย่างไรซื้อหวยอย่างไรก็ให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นจ้า
ใช่แล้วและสำหรับงวดนี้เนี่ยก็หมดเวลาของเราสองคนอาจารย์เงกกับอาจารย์ง้อแล้วก่อนจากกันไปก็ฝากให้ทุกคนเนี่ยดูแลสุขภาพตัวเองแล้วก็กาดอย่าตกนะจ๊ะเพราะว่าเชื้อโรคเนี่ยก็ยังแพร่กระจายอยู่เนาะเลยไงก็ดูแลตัวเองกันด้วยนะจ๊ะสำหรับงวดนี้เราสองคนต้องลากันไปก่อนแล้วนะจ๊ะพบกันใหม่งวดหน้าสำหรับงวดนี้ขอกล่าวคำว่า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า